นะคะล่าสุดสมาคมสภาคนพิการแห่งประเทศไทยเตรียมยื่นหนังสือถึงกระทรวงการคลังแล้วนะคะให้ช่วยมาเยียวยาคนพิการในไทยทุกประเภทที่มีอยู่เกือบ2ล้านคนค่ะนายสุชาติ โอวาทวรรณสกุลนายกสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายวิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ประธานฝ่ายกฎหมายและมนุษยชนได้เข้ายื่นหนังสือต่อกระทรวงการคลังเรื่องขอให้คนพิการเข้าถึงมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 โดยเฉพาะเงินชดเชยรายได้ 5,000 บาท 3 เดือนนายสุชาติเปิดเผยว่าที่ผ่านมาคนพิการส่วนใหญ่จากจำนวนคนพิการทั้งหมดกว่า 2 ล้านคนไม่สามารถเข้าถึงมาตรการเงินเยียวยา 5,000 บาทอีกทั้งมาตรการระยะ 3 และพระราชกำหนดกลับไม่ปรากฏถึงคนพิการแม้แต่ตัวอักษรเดียวยืนยันให้เห็นชัดเจนว่าคนพิการและครอบครัวถูกทิ้งไว้ข้างหลังจึงมาขอเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนิน 5 ประการคือให้รัฐบาลจ่ายเงินชดเชยรายได้ให้แก่คนพิการทุกคนคนละ 5,000 บาทต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือนและ 2 ขอให้รัฐบาลสร้างหลักว่ามาตรการดูแลและเยียวยาระยะที่ 3 พรก.ทั้ง 3 ฉบับและจะต้องมีการวางแผนใช้งบประมาณให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดและโปร่งใสที่สุด 3 ขอให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยลดค่าไฟฟ้า 3 เดือนให้แก่คนพิการทุกครัวเรือนทั้งกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีมิเตอร์ไฟขนาดไม่เกิน 5 แอมป์และเกิน 5 แอมป์หากใช้ไม่เกิน 3,000 หน่วยก็ให้ใช้ไฟฟ้าฟรีและ 4 ขอให้รัฐบาลออกมาตรการให้คนพิการสามารถรับเบี้ยความพิการได้ล่วงหน้าได้จำนวน 10 เดือนตามความสมัครใจและข้อสุดท้ายขอให้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเร่งปฏิบัติตามมติคกก.คนพิการแห่งชาติโดยการโอนเงินจากกองทุนคนพิการให้คนพิการที่มีบัตรทุกคนคนละ 1,000 บาทโดยเร็วค่ะ
ของสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้คนพิการได้รับความเดือดร้อนกันทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับใกล้ไม่มีอาหารจะกินนะครับ ครอบครัวบางคนตกงาน แล้วก็อาชีพที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะของคนตาบอดนะครับ อาชีพนวด อาชีพขายลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็นะครับเปิดหมวกไม่สามารถที่จะดำเนินการให้มีอาชีพได้เลยนะครับ รายได้ไม่มีถึงครอบครัวคนพิการ วันนี้ทางสภาคนพิการก็เลยรวบรวมข้อเสนอนะครับ เพื่อมาให้ทางภาครัฐนะครับ รัฐบาลได้ทราบถึงความเดือดร้อนของคนพิการ โดยเสนอทั้งหมด 5 มาตรการนะครับ
โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะฮะ คือเงินกองทุนมีอยู่แล้วนะครับคนละพันเนี่ย2 ล้านคนก็ประมาณ 2,000 ล้าน นะเงินมีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เงินก็อยู่ที่กรมบัญชีกลางเพียงแต่ขอให้กรมบัญชีกลางเนี่ยช่วยจัดส่งให้คนพิการเหมือนกับจัดส่งเบี้ยความพิการเนี่ย แต่กรม
ทางด้านนายประสงค์ภูลธเนศปลัดกระทรวงการคลังก็ได้ออกมารับหนังสือคำร้องจากกลุ่มสภาคนพิการและภาคีเครือข่ายด้านคนพิการพร้อมยืนยันรับเรื่องและจะพิจารณาคำร้องให้เร็วที่สุด
คุณสมบัตินะครับตอนนี้ที่ว่ามีบอกว่าไม่ผ่านนะครับเขาได้ออกไปดูให้นะครับตอนนี้แล้วก็จะเร่งดูให้จบโดยเร็ว ใช้เวลาไม่กี่วันแล้วก็จะรีบจ่ายเงินเยียวยาให้ครับไม่ต้องห่วงครับ นะแล้วตอนนี้ถังข้อมูลท่านมีหลายคนอยู่ในถังข้อมูลของ
ใช่
กระทรวงพม.ซึ่งดูง่ายอยู่แล้วครับนะครับเดี๋ยววันนี้ผมประสานเลยครับ
ฮะเพราะว่าถ้าไปให้
นะครับเดี๋ยววันนี้ประสานเลย
กรมทำเองเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงมันต้อง 2 ล้านคน
จะช้า ครับได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวทำให้เดี๋ยววันนี้ประสานเลยครับนะครับนะครับขอบพระคุณมากครับผมรับข้อเสนอแล้วนะครับ
ท่านขอบคุณมากเลยฮะ ครับครับ